โอ้โห ถนนสวยมาก ถนนสวยมาก หืม ดูโน่นดูนี่กินข้าวอิ่มแล้วก็มี มีสมาธิเบิงของนั่นของนี่เว้ยเหงาหนี ฮะ โอ้โห นานี่สวยนะลูกนะ นานี่สวยมากเลยนะ เห็นไหม โอ้ นั่นไงหมู่บ้านของพวกเรา โอ้โห ใครเห็นนี่คือในน้ำมีปลาในนามีข้าวนะคะ อากาศดีมากเลย ได้ยินเสียงกบร้องเห็นไหมคะ โอ้โห ไม่ต้องมีเสียง อะไรให้ดังหูดังอะไรเลยนอนหลับสบายแล้วลมเย็นด้วยนะคะ เนี่ย ไม่ร้อนไม่อบอ้าวนะคะ อากาศนี่ ดีมากเลย